งาน Commart ครั้งแรกในปี 2022 ก็ถึงวันสุดท้ายกันแล้วนะครับ และ aconztv ก็ลงสำรวจในวันสุดท้าย ก่อนที่ตัวงานจะจบลงในครั้งนี้กับ Commart Comverse 2022 aconztv ก็เดินทางไปถึงตัวงานนี้ก็อยู่ที่ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ใกล้ถึงเวลาที่งานจะเลิกกันแล้วนะครับ แต่ตัวผู้สนใจในตัวงานก็ยังคงคึกคักอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับ และความพิเศษของงานในวันสุดท้ายนี้ ก็คือตัวสินค้าจะมีการลดราคาลงเพิ่มอีกเล็กน้อย จากในวันแรกกับตัวสินค้าบางชนิด ก็อย่างเช่นตัวจอมอนิเตอร์ตัวโชว์กับทางร้าน Advice ที่มันถูกจองไว้แทบจะทุกตัวในงานแล้ว กับตัวราคาที่สุดพิเศษ ใครที่จองทัน ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ และทางร้าน Advice เองก็จะเริ่มทำการจำหน่ายสินค้าของทาง Apple ตามตัวช็อปกันแล้วด้วย ในเวลาอันใกล้นี้นะครับ จากการที่สอบถามทางเจ้าหน้าที่ดู ส่วนตัวสินค้าที่ขายดี ก็ยังคงเป็นสินค้าเดิมๆนะครับ เหมือนกับตัวงาน Commart ครั้งที่แล้ว อย่างเช่นตัว SSD WD Black รุ่น 750 SE กับตัว Gen 4 ขนาด1 เทราไบต์ที่เพื่อนๆก็รู้กันว่ามันเป็นที่หมายปองมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ทั้งๆที่speed การทำงานนั้นก็ไม่ได้สูงมาก หากเทียบกับรุ่น Gen 3 บางตัว แต่ที่มันพิเศษก็เพราะมันสามารถนำไปใช้กับเครื่องเล่นเกม PS5 Next Gen ได้นั่นเอง ส่วนตัวการ์ดจอรุ่นราคาโปรดีๆนั้น ก็แทบจะหมดไปตั้งแต่วันแรกๆนะครับ และตัวรุ่นที่ยอดนิยมในงานนี้ จากเท่าที่สำรวจดู ก็น่าจะเป็นรุ่น RTX 3070 Ti ที่เกมเมอร์ฝั่ง PC นั้นค่อนข้างให้ความสนใจมากเลยทีเดียว กับตัวรุ่นนี้ และจากข้อมูลที่เขาคาดการณ์กันไว้นะครับ กับตัวงาน Commart ในครั้งนี้ ว่ากันว่าจะมีเงินสะพัดในตัวงานนี้ระดับ 3,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ไว้ด้วยนะครับ และส่วนหนึ่งที่มันช่วยทำให้เม็ดเงินหมุนเวียน ภายในตัวงานนี้มากพอสมควร ก็คงจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่อยู่ในแวดวงตลาด gaming อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศในตัวงาน
แล้วนะคะ ถ้าไม่
Commart Comverse กับวันสุดท้ายที่ทาง aconz TV นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ
ใช่ว่าเกรงใจสาวๆนะนี่จะให้ Advice Angel เตะบอลโชว์แล้ว
และพบกันใหม่ในตัวงาน Commart ครั้งหน้า
ลุ้นรางวัล lucky draw กันต่อเลย
สวัสดี ครับ
นี่เลย ใครยังไม่ได้ลงทะเบียน lucky draw นะ ขอให้โชคดี นี่เราแจกกันหนึ่งรางวัลนะคะกับเครื่องสำรองไฟ